เหน็บข้างแล้วน็อกอากาศมันเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อหลายวันก่อนทุกคนคงได้เห็นนะครับว่าผมได้มาทำการ ตัดท่อน้ำเลี้ยงต้นนี้นะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงต้นเพื่อที่จะให้ กระตุ้นให้เกิดการแตกยอดนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะ ที่ผมเหน็บข้างเอาไว้ ก็ยังไม่ได้เปิดผมก็เปิดนะครับแล้วก็ เปิดแบบเอาออกหมดเลยนะซึ่งก็จะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยยอดแตกสวยใบเขียวสวยนะครับแต่วันนี้เนี่ยยอดเหี่ยวแล้วก็ ใบก็หลุดไปแล้วนะผมก็ตัดออกเห็นไหมฮะนี่เราเรียกว่าการน็อกอากาศครับ แต่ว่ายังดีอยู่นะครับตรงที่ว่ายอดที่เห็นตรงนี้เนี่ยยังไม่เหี่ยวนะก็ มีโอกาสนะที่จะแตกใหม่ขึ้นมาได้แต่ก็เป็นความผิดพลาดนะที่ น่าเสียดายนะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีนะครับที่จะทำให้เพื่อนเห็นอาการน็อกอากาศนะครับว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะซึ่งบางครั้งก็การน็อกแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ยอดตายไปเลยนะแต่ยอดนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับมีโอกาส ก็ต้องปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็อันนี้ไม่น็อกนะครับ ซึ่งก็จะให้ดูนะเห็นไหมครับอีกยอดหนึ่งในต้นเดียวกันที่ผมยัง ปิดใบไว้นะฮะไม่ให้โดนอากาศโดยตรงเห็นไหมครับก็ยังอยู่ แล้วก็สภาพยอดอย่างที่เห็นนี่นะ ก็ยังสมบูรณ์ ทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่นะครับรอการแตกยอดแล้วดูจากวันนี้แล้วก็ยอดจะเริ่มจะเป่งๆแล้วนะเริ่มที่จะ เอ่อมีอาการให้เห็นว่าจะแตกใหม่เห็นไหมฮะ นี่นะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ไว้ใบตัดใบทิ้งไปเลยแล้วก็เปิดไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าไว้ใบเนี่ย แล้วไม่ตัดใบออกเปิดเลยส่วนใหญ่ที่ผมทำมาก็จะมีอาการแบบเมื่อกี้แหละครับจากยอดสวยๆ นะ ก็จะ เหี่ยว กลับมาดูอีกครั้งก็จะเหี่ยวแบบนี้แหละครับก็ถือว่ายอดนี้ก็เป็นบทเรียนนะว่าจะไม่ประมาทนะถ้าเปิด ยอดแบบไว้ใบก็ ปิดไว้เหมือนเมื่อกี้หรือไม่ก็ตัดใบทิ้งไปเลยเสียดายเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรดูแล้วก็ ยังมีความหวัง นะยังมีความหวังอยู่ ยอดยังไม่ตายเดี๋ยวก็รอลุ้นกันครับว่ายอดนี้เนี่ยจะไปต่อแล้วก็จะแตกยอดอีกเมื่อไหร่นะครับ